ขอไวน์ที่หนึ่งครับ
ได้ครับสักครู่นะครับ
ทำไมชีวิตฉันต้องมาเจออะไรแบบนี้ด้วยเนี่ย
ได้แล้วครับ
ขอบคุณครับ เอ่อ ขอโทษนะครับ ผมขอนั่งตรงนี้ได้ไหมครับ
ค่ะ
นี่คุณเป็นอะไรหรือเปล่าครับ
พอดีว่าฉันเครียดเรื่องที่บ้านนิดหน่อยอะค่ะ
มีอะไรให้ผมช่วยก็บอกได้นะครับ
ค่ะ
นี่นามบัตรผมครับ ถ้าคุณมีอะไรให้ผมช่วย ติดต่อผมมาได้ตลอดเลยนะครับ
ขอบคุณนะคะ
อืม เย็นนี้คุณว่างไหมครับ ผมขอเลี้ยงข้าวคุณได้ไหม
ฉันว่าไม่เป็นไรดีกว่าค่ะ อีกอย่างหนึ่งฉันก็มีครอบครัวแล้วด้วย
อ๋อครับ งั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
ไปไหนของเขาเนี่ย นี่คุณ คุณไปไหนมาเนี่ย ทำไมถึงปล่อยให้ลูกอยู่คนเดียว
ฉันจะไปไหนมาไหนมันก็เรื่องของฉัน คุณไปยุ่งอะไรด้วย
คุณพูดแบบนี้ได้ยังไง นี่ลูกเรานะ
ฉันเบื่อ ฉันเบื่อกับอะไรเดิมๆแบบเนี้ย คุณดูตัวคุณซิจนก็จน วันๆคุณทำงานหาเงินก็ได้แค่ไม่กี่บาท ลูกก็ปัญญาอ่อน ผัวก็พิการ ขาเป๋แบบเนี้ย ฉันรับไม่ได้หรอกนะคุณ ฉันเบื่อ ฉันเบื่อชีวิตแบบเนี้ย ฉันเบื่อ เบื่อเว้ย
คุณ เออคือ คือผม
คุณไม่ต้องพูดมากหรอกนะ คุณเอาเวลาว่างๆของคุณอะไปหางานดีๆทำดีกว่าไหม ถ้าคุณยังเป็นแบบนี้อยู่อะฉันก็ทนอยู่กับคุณไม่ไหวแล้วเหมือนกัน
แล้วนี่คุณจะไปไหนอีก
คุณไม่ต้องมายุ่งได้ไหม
ขอโทษนะคะที่ฉันมาสาย
ไม่เป็นไรครับ คุณอยากกินอะไรเพิ่มก็สั่งได้เลยนะครับ
ค่ะ
นี่ดอกไม้ครับ สำหรับคนสวยๆอย่างคุณ
ขอบคุณนะคะ
ของขวัญสำหรับคุณครับ
ก็เรื่องในครอบครัวของฉันนั่นแหละค่ะ สามีฉันเขาก็ขาเป๋ ส่วนลูกฉันก็ไม่สมประกอบอีก ฉันไม่รู้จะทำยังไงแล้วค่ะ
ไม่เป็นไรนะครับ ถ้ามีอะไรให้ผมช่วยก็บอกผมได้นะครับ
ค่ะ
งั้นเรามาดื่มกันหน่อยไหม
ได้สิคะ ฉันว่าฉันกำลังเจอคนที่ใช่ เจออนาคตที่เหมาะสมสำหรับฉันแล้ว โอกาสเนี้ยฉันไม่ปล่อยไปแน่นอน บ้านคุณสวยจัง
บ้านผมก็ไม่แพงเท่าไหร่หรอกครับ แค่สิบล้านเอง
แล้วนี่คุณพาฉันมาที่บ้านเนี่ย ภรรยาคุณไม่ว่าเหรอคะ
ไม่ว่าหรอกครับ เพราะว่าผมยังไม่มีภรรยา นี่ก็ดึกมากแล้ว คืนนี้คุณนอนที่นี่ก่อนนะครับ
มันจะดีเหรอคะ
ดีสิครับ ถ้าคุณไม่รังเกียจ คุณก็มาหาผมได้ที่นี่ตลอดเวลานะ บ้านหลังนี้ยินดีต้อนรับคุณ
ขอบคุณนะคะ เอ่อ ฉันขอถามอะไรคุณหน่อยได้ไหมคะ คุณทำธุรกิจอะไรเหรอคะ
อ๋อ ผมทำธุรกิจส่งออกต่างประเทศน่ะ รายได้ปีหนึ่งก็ไม่เท่าไหร่หรอก สิบยี่สิบกว่าล้านนะครับ
ฉันจะต้องเอาผู้ชายคนนี้มาเป็นผัวให้ได้ จะได้หลุดพ้นจากไอ้เป๋และก็ไอ้ลูกปัญญาอ่อนนั้นสักที
วันนี้คุณต้องเป็นของผมแน่นอน ตื่นแล้วเหรอครับ
ค่ะ อืม อันนี้อะไรคะเนี่ย
ลองเปิดดูสิ
สวยจัง
ชอบไหม ของสวยๆแบบนี้ต้องเหมาะกับคนสวยๆแบบคุณ
ขอบคุณนะคะ ขอโทษค่ะ
ไม่เป็นไรครับ คุณรีบกินข้าวก่อนเถอะ เดี๋ยวผมไปส่งคุณที่บ้านเอง
ฉันว่าไม่เป็นไรดีกว่าค่ะ เดี๋ยวฉันกลับเอง เดี๋ยว
ทำไมล่ะครับ กลัวสามีคุณเห็นเหรอ
มันไม่ใช่อย่างนั้นค่ะ คุณอย่าพูดแบบนี้สิคะ
งั้นก็ได้ เย็นนี้เราเจอกันอีกได้ไหมครับ ผมอยาก
ได้สิคะ ที่ไหนดีล่ะ
บ้านของผมดีไหม
นี่คุณ เมื่อคืนคุณไปไหนอีก ทำไมไม่กลับมาบ้าน คุณรู้ไหมว่าลูกอ่ะร้องไห้ทั้งคืนเลยนะ ที่รอคุณกลับมา
ทำไม ฉันจะไปไหนมาไหนมันก็เรื่องของฉัน คุณไม่ต้องมายุ่งได้ปะ
นี่มันจะเกินไปแล้วนะ คุณพูดแบบนี้ คุณยังเห็นผมกับลูกอ่ะยังอยู่ในสายตาคุณอยู่หรือเปล่า ทำอะไรอ่ะก็ให้เกียรติกันบ้าง
ทำไม ทนไม่ได้เหรอ ทนไม่ได้ก็หย่าไปเลยซิ ฉันก็ทนไม่ไหวแล้วเหมือนกัน กินก็ไม่อิ่ม และยังต้องมาทนอยู่บ้านหลังเก่าๆแบบนี้อีก ผัวก็พิการ ลูกก็ปัญญาอ่อน ผัวขาเป๋แบบเนี้ยช่วยอะไรก็ไม่ได้สักอย่าง น่าสมเพชจริงๆชีวิตฉัน
นี่มันจะเกินไปแล้วนะ ทำไมคุณถึงพูดแบบนี้ ผมกับลูกอ่ะ ก็ไม่ได้อยากเป็นแบบนี้ คนเราอ่ะมันเลือกเกิดไม่ได้อยู่แล้ว
ทนไม่ได้เหรอ ทนไม่ได้ก็หย่าไปเลย ลูกอ่ะ ฉันก็ไม่เอาหรอกนะ ส่วนบ้านเก่าๆหลังเนี้ย ฉันก็ยกให้แล้วกัน
ส่วนที่ดินอีกที่ ฉันขอแล้วกันนะ
พรุ่งนี้อย่าลืมไปเจอกันที่อำเภอแล้วกันล่ะ หยุด
แม่คะ
อย่ามาแตะต้องตัวฉัน
นี่คุณทำอะไรเนี่ย นี่มันลูกของเรานะ
ต่อไปเนี้ย ฉันไม่ใช่แม่ของมันอีกต่อไป มีลูกปัญญาอ่อนแบบเนี้ย ใครมันอยากจะไปเลี้ยงวะ ภาระ
ไม่เป็นไรนะลูก มีพ่ออยู่
ฉันจะเอาโฉนดที่ดินนี้ไปขาย น่าจะได้เงินมาสักก้อนหนึ่งละมั้ง จะเอามาลงทุนกับพี่เป็นต่อ จะได้รวยสักที
อ้าว ทำไมคุณมาเร็วจัง
เป็นต่อคะ ฉันอยากกับไอ้ผัวพิการของฉันแล้วนะคะ
จริงเหรอครับ วันนี้คุณอยากกินอะไรหรืออยากไปเที่ยวที่ไหนไหม เดี๋ยวผมพาไป
ไม่นะคะ
งั้นเดี๋ยวผมขอตัวไปทำธุระก่อนนะ คุณทำตัวตามสบายเลยนะ เหมือนบ้านหลังนี้อะเป็นบ้านของคุณเอง
ค่ะ เออเป็นต่อคะ คือเรื่องธุรกิจของคุณนะคะ ฉันอยากจะทำงานกับคุณได้ไหมคะ
งั้นเดี๋ยวรอผมกลับมาก่อนนะครับ เราค่อยคุยกัน
ต่อไปนี้ทุกอย่างในบ้านหลังนี้ก็จะเป็นของฉัน จะได้เป็นคุณนายแล้วจะได้รวยแล้วเว้ยอีพลอย เป็นต่อคะ เรื่องธุรกิจของคุณนะคะ ที่เราเคยคุยกันไว้ ฉันพอจะมีแนวทางแล้วนะคะ อืม พอดีว่าฉันขายโฉนดที่ดินไปแล้วอะค่ะ ก็ได้มาสักห้าหกแสน พอจะลงทุนกับคุณได้ไหมคะ
ได้สิ พอดีผมก็มีโปรเจกต์อยู่ที่ต่างจังหวัดพอดีเลย
งั้นนี่ค่ะ
ขอบคุณนะ ผมว่าโปรเจกต์นี้ต้องผ่านไปด้วยดีเลย แล้วผมจะรีบกลับมาขอคุณแต่งงานนะ เดี๋ยวผมไปเก็บของเลยนะ อ๋อ คุณ พอดีผมมีเรื่องรบกวนคุณหน่อยนะ ผมได้ไปทำสัญญาการขายกับลูกค้าไว้ แต่ไม่อยากโอนเงินเข้าบริษัทอะยิ่งตอนนี้ผมไม่ไว้ใจใครด้วย คุณช่วยผมได้ไหม
ถ้าคุณไว้ใจฉันน่ะ ฉันก็ช่วยคุณค่ะ
งั้นผมขอเก็บ เอ ที เอ็ม คุณไว้สำหรับถอนเงินก่อนนะ แล้วส่วนที่เหลือคุณก็เป็นคนเก็บเงินให้ผมแล้วกัน
ค่ะ คุณไปทำโปรเจกต์แค่ต่างจังหวัดเอง ทำไมต้องขนของไปเยอะขนาดนั้นด้วยล่ะคะ
อ๋อ มันมีแต่ของจำเป็นอะอีกอย่างระหว่างทางกลับบ้านผมผ่านชุมชนยากไร้เยอะ เลยจะเอาเสื้อผ้าไปบริจาคน่ะ
คุณนี่ใจดีจริงๆเลย ฉันเนี่ย เลือกคนไม่ผิดเลยนะ คุณรีบไปรีบกลับนะคะ แล้วก็อย่าไปมองสาวที่ไหนล่ะ อย่าให้ฉันจับได้นะ คุณเจอดีแน่
ผมไม่กล้าหรอกครับ ทั้งตัวและหัวใจของผม เป็นของคุณคนเดียว คุณก็ดูแลตัวเองด้วยนะ ถ้าผมถึงแล้ว ผมจะรีบโทรหาคุณนะ
ค่ะ
ผมไปก่อนนะ
ทำไมไม่รับโทรศัพท์เลยเนี่ย ทำอะไรอยู่ทำไมติดต่อไม่ได้เลยวะ โทรหาก็ไม่รับ ทำไมติดต่อไม่ได้เลยเนี่ย ไปอยู่ไหนของเขา
นี่คุณเป็นใครเนี่ย มาอยู่บ้านผมได้ไง
แล้วนี่พวกคุณเป็นใครอะคะ เข้ามาบ้านฉันได้ยังไง
คุณคะ นี่เราสองคนเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้เองค่ะ แล้วคุณน่ะเป็นใคร มาอยู่บ้านฉันได้ยังไงคะ แล้วเป็นต่อหายไปไหนเนี่ย ฉันก็บอกอยู่เมื่อสองวันที่แล้วว่าจะกลับไทยวันนี้ คนสวนคนนี้ไม่ได้เรื่องเลยอ่ะคุณ ควรจะหักเงินดีไหมเนี่ย
เมื่อกี้คุณพูดว่าอะไรนะ คนสวนกันเหรอ นี่คุณไม่ได้จำคนผิด แล้วก็ไม่ได้เข้าบ้านผิดด้วยใช่ไหม
ใช่คนนี้หรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ
เนี่ยแหละค่ะคนสวนบ้านฉัน แล้วคุณเป็นอะไรกับเป็นต่อคะ หรือว่าเป็นเมียเป็นต่อ
ใช่ค่ะ ฉันมาอยู่กับเป็นต่อได้หนึ่งเดือนแล้วค่ะ เขาบอกว่าจะไปทำโปรเจกต์ต่างจังหวัด แล้วก็ยังเอาเงินฉันไปอีกห้าแสนด้วยนะคะ
ทำโปรเจกต์ด้วยอ่ะคุณ
ผมว่าคุณถูกหลอกแล้วแหละ นี่คุณอยู่กับเป็นต่ออ่ะ คุณไม่รู้นิสัยเขาเลยเหรอ ผมว่าคุณรีบไปแจ้งตำรวจเถอะ อ๋อ พวกเราสองคนน่ะ จะย้ายกลับมาอยู่ที่นี่ถาวรแล้วนะ รบกวนคุณน่ะ ช่วยเก็บข้าวของคุณน่ะ ออกไปด้วยนะครับ
คุณปะเข้าไปดูซิว่ามีอะไรหายบ้างหรือเปล่าเนี่ย นี่มันอะไรกันวะเนี่ย รับโทรศัพท์สิวะ ชงฉันขอโทษฉันผิดไปแล้วว่าคุณยกโทษให้ฉันเถอะนะ
คุณกลับมาทำไม คุณเลือกเองแล้วไม่ใช่เหรอ ว่าไม่ต้องการผมกับลูกที่พิการไม่สมประกอบแบบนี้
ชง ตอนนั้นฉันคิดผิดนะฉันขอโทษคุณให้อภัยฉันเถอะนะ
พอเถอะคุณ
ชง ตอนนั้นฉันหลงผิดอ่ะฉันไม่เชื่อคนหลอกลวงพวกนั้นน่ะ ตอนนี้ฉันไม่เหลืออะไรแล้วฉันเหลือแค่คุณกับลูกเท่านั้นนะ คุณคุณให้อภัยฉันเถอะนะ
คุณพอเถอะ มันสายเกินไปแล้ว คุณมาทางไหน คุณกลับไปทางนั้นไป
ไม่ ไม่เอาอะ
คุณพลอยใช่ไหมครับ ผมขอจับคุณในข้อหาสมรู้ร่วมคิดกับนายเป็นต่อ ฉ้อโกงทรัพย์สินของผู้อื่น
มันจะเป็นไปได้ยังไงอะ ฉันไม่รู้เรื่องนะ
แต่ประวัติการโอนเงินของผู้เสียหาย โอนเข้าบัญชีในชื่อของคุณหมดเลยนะครับ
อะไรนะ
คุณ พอดีผมมีเรื่องรบกวนคุณหน่อยนะ ผมได้ไปทำสัญญาการขายกับลูกค้าไว้ แต่ไม่อยากโอนเงินเข้าบริษัทอ่ะ คุณช่วยผมได้ไหม
ถ้าคุณไว้ใจฉันน่ะ ฉันก็ช่วยคุณค่ะ
ศูนย์บาท ไม่จริง
มีอะไรให้ผมช่วยก็บอกได้นะครับ แล้วผมจะรีบกลับมาขอคุณแต่งงานนะ
งั้นผมขอเชิญคุณไปโรงพักด้วยนะครับ
ไม่จริง
ทั้งตัวและหัวใจของผมเป็นของคุณคนเดียว
ฉันว่าฉันกำลังเจอคนที่ใช่
ไปครับ
ข่าวสั้นกันเองกับดิฉันขวัญ รวบแล้วหนุ่ม สิบแปด มงกุฎฉ้อโกงทรัพย์หลักล้าน โดยผู้กำกับการแจ็คได้จับกุมนายเป็นต่อได้ที่โรงแรมแห่งหนึ่งเมื่อเย็นวานนี้ และได้จับกุมภรรยาของนายเป็นต่อโทษฐานสมรู้ร่วมคิดเมื่อเช้าวันนี้ โดยภรรยามีอาการสติแตกจนต้องหามส่งโรงพยาบาลจิตเวช
ลูกแม่ ไม่ อย่า อย่าจับฉัน อย่า ฉันไม่ได้ทำอะไรผิด อย่า อย่า